สวัสดีครับ อยู่กับธรรมธัชแฮปปี้แฟมิลี่ฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับก็สิพาเอาแหนแดงนะครับ ไปให้ลูกไก่นะครับผม เพื่อเป็นการฝึกนะครับ ให้เขากินตั้งแต่เด็กน้อย ลูกไก่ก็ประมาณ2สัปดาห์ครับ เกือบ3ผมก็จะผสมนะครับ กับหัวอาหารนะครับ แหนแดงนะครับ พอมันเต็มแบบนี้แล้วเราก็เอาออกจำนวนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะได้แพร่ต่อได้ ถ้าเป็นแหนแดงที่โตเต็มวัยแล้วนะครับ มันจะขยายได้ช้านะครับ นี่นะครับ หลังจากเราเอาออกพอประมาณแล้วเราก็ขยี้นะครับ ขยี้ให้มันกลับกลายเป็นแหนแดงเด็กนะครับ เหมือนเดิมนะ บ่ต้องย้านเขาตายนะครับ ขยี้นะครับนิดนึง แล้วก็ตบตบตบ บ่ให้รากมันชี้ฟ้านะครับ ใครจะตักเอาหน่อยเอาหลายก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมใช้บ่เยอะครับ เพราะว่าต้องรอเอาลงบ่อดินนะครับ